สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้อยู่ผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะอัปเดตสต็อกรถ7ที่นั่งกันหน่อยดีกว่านะครับ Fortuner นี่หน้าใหม่เลย 2.4V ตัวขับ 4 นะครับผมนี่ปี 2022 ราคาหายไปหลายแสน คันนี้ 3.0 The Onyx ตัวท็อปนะครับผมราคาเบาๆ 729,000 นี่คันนี้ 739,000 นะครับเป็นตัว 3.0 นะฮะ The Onyx สีขาวนะฮะใครที่ชอบสนใจนะครับรุ่นไหนคันไหนอยู่นะครับติดต่อหาผมได้เลยนะฮะบอกได้เลยว่ามีตั้งแต่ตัวท็อปนะครับผมเกรดพรีเมียมเลยเราคัดแต่รถเกรด A เท่านั้นใครที่ชื่นชอบนะครับหารถครอบครัวไว้ใช้งานผมบอกได้เลยว่าตามไปดูต่อในคลิปได้เลยวันนี้เดี๋ยวผมเจาะลึกรีวิวละเอียดโครงสร้างเรทผ่อนทุกคันให้ชมกันใครสนใจอยู่ตามไปดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยนะฮะที่ปรึกษาทางด้านงานขายนะครับบริษัททอโต้นะครับวันนี้นะฮะผมขออนุญาตพามาอัปเดตนะครับสต็อกรถครอบครัวที่มีอยู่ในบริษัทณตอนนี้เลยนะครับเราห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับอัปเดตสต็อกนะฮะจะพามาดูนะครับคลิปนี้นะฮะว่าจะมีคันไหนยังว่างคันไหนยังโสดนะครับ7ที่นั่งนะฮะตั้งแต่ตัวเริ่มต้นไปถึงตัวท็อปเลยนะครับใครสนใจเนี่ยไม่ควรพลาดฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับจัดยอดได้เต็มนะฮะรถเนี่ยปีใหม่หมดนะครับผมใครสนใจเนี่ยตามไปดูได้เลยนะฮะเริ่มต้นคันนี้เลยนะครับหลายคนคุ้นดีอยู่แล้วนะครับผมเคยทำคลิปแยกไว้แล้วนะ Mitsubishi Pajero นะครับ 2.4 GT Premium ปี 2023 นะครับเหมือนได้รถป้ายแดงแต่ประหยัดไปหลายแสนเลยนะครับคันนี้1ล้านนะครับผม 79,000 บาทนะครับ ตัวออปชันฟังก์ชันการใช้งานครบที่สำคัญเลยคือกล้องรอบคัน Adaptive Cruise Control ตัวนี้ตัวท็อปนะครับผมตัว GT Premium Elite Edition นะครับตัวท็อปสุดเลยนะครับแต่ แค่ว่าขับ 2 แค่นั้นเองเลขทะเบียนนี้นะครับพี่ๆนะแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับพี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะคันนี้มีเซ็นเซอร์มีเรดาร์ครบเลยนะครับกล้อง360องศานะครับไฟ Full LED นะครับ Projector Lens Daytime Running Light มีครบนะครับแม็กเดิมอลลอยนะครับยางโตโยนะครับยางเดิมแท้ติดรถปี 2023 warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับพี่ๆเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆนะฮะขอบ 18 นิ้วนะฮะนี่สวยๆแบบนี้ซุ้มล้อโป่งล้อคมๆกระจกหูช้างนะครับเปิดปรับพับไฟฟ้านะฮะหรือเรียกได้ว่ามีโคเป็นโครเมียมด้วยสวยๆแบบนี้กระจกเดิมแท้ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับพี่ๆนะ warranty ศูนย์ยังเหลือครบๆนะครับคันนี้ภายในสวยๆนะฮะฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ 17,000 18,000 ประมาณนี้เลยนะครับ Paddle Shift นะครับพวงมาลัยนะฮะมี Adaptive Cruise Control ให้นะครับผมพวงมาลัย Multi Function นะครับมีเรื่องของเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับระบบการแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับหรือว่าตัวช่วยเบรกฉุกเฉินเนี่ยมีมาให้ครบเลยหน้าจอทัชสกรีนมี Navigator นะครับ Air Dual Zone Channel นะฮะและตัวคอนโซลนี่ตกแต่งมาอย่างสวยนะครับลายคาร์บอนสวยๆแบบนี้นะฮะมี Wireless Charger มาให้เบรกมือไฟฟ้านะครับหน้าจอกลางติดไปให้แล้วแบบครบๆนะครับเดิมแท้สูตรทุกอย่างนะครับคันนี้นะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะพี่ๆนะแอร์ลงแอร์หลังช่องชาร์จมีไปให้แบบครบเลยคันนี้นะครับมีปลั๊กชาร์จด้วยนะครับปลั๊กชาร์จไฟ 220 โวลต์นะครับไม่มีตำหนิติเตียนนะฮะเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงผมต้องบอกเลยว่าสวยมากคันนี้นะฮะ Mitsubishi Pajero Elite Edition นะครับผมไฟท้ายลาย Guiding LED แบบนี้ใครที่ชื่นชอบสนใจอยู่ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับหรือว่านะฮะจะเป็นนะครับ Isuzu นะฮะ MU-X นี่ตัวหล่อเลยสีบรอนซ์เงินนะครับ มีตั้งแต่ตัว 1.9 ไปจนถึง 3.0 เลยพี่ๆเนี่ยนะตอนนี้หลังๆนะครับตัวนี้ต้องเป็นรุ่นยอดนิยมของใครหลายคนเลยนะ ประหยัดน้ำมันนะครับอึดถึกทนนะฮะแล้วก็รูปทรงดีไซน์เนี่ยสวยหรูแน่นอน คันนี้เป็นตัว 3.0 นะครับผม 769,000 บาท รถปี 2000 เดี๋ยวผมขออนุญาตชมนิดนึงนะครับรถปี 2019 นะครับพี่เลขไมล์เพียงแค่ 140,000 โล ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆนะครับ 13,000 14,000 แค่นั้นเลยนะฮะคันนี้สวยมากนะครับเป็นตัว 3.0 ปี 19 เลขทะเบียน 8716 นะครับผมใครชอบใครสนใจเนี่ยแคปไว้ได้เลยนะครับกระจังด้านหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้พี่ๆนะฮะผมนี่นะฮะมีโลโก้อีซูซุชัดเจน ตัวนี้ใครใช้งานอยู่นะฮะหรือใครที่เป็นสาวกนะครับ บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันเครื่องทนนะครับไม่จุกจิกนะฮะดูแล maintenance ง่ายแน่นอนนะครับแม็กอลลอยขอบ 18 นิ้วนะครับ two-tone อลลอยปัดหน้าเงายางดูเลียน Bridgestone นะครับภาษีพรบต่อให้ครบติดฟิล์มให้จัดไปแล้วเต็มๆนะฮะ ภายในได้สีดำแบบนี้เลยหน้าจอ touch screen นะครับมี navigator นะฮะแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เบรกมือแบบ manual นะฮะการลื่นการถลายมีไปให้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมมี cruise control นะฮะกระจกตัดแสงแบบออโต้นะครับภายในสีดำเบาะหนังสวยๆแบบนี้เบาะคนขับเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะครับผมโครงสร้างสวยแน่นอนนะครับพี่ๆนะช่องชาร์จปลั๊กชาร์จนะครับหรือว่าจะเป็นจอกลางแอร์ลำโพงเนี่ยโอ้โหครบเลยคันนี้ ข้อดีของ m ิ X นะครับเบาะปรับพับได้เรียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะพี่ๆที่ ไม่ได้มีครอบครัวใหญ่นะครับจะใช้งานเป็นรถอเนกประสงค์วิ่งงานรับงานต่างๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอน ประหยัดน้ำมันนะฮะใครที่พี่ๆที่ ทำอาชีพนะครับผมขับรถขับลานะฮะผมแล้วก็ส่งของส่งคนเนี่ยผมบอกได้เลยคันนี้ตอบโจทย์อเนกประสงค์มากๆนะครับนี่ ปรับพับได้เรียบเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะฮะพื้นที่การวางของการใช้งานเนี่ยโอ้โหค่อนข้างอเนกประสงค์นะแล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่าทุกคันนะครับผมมี warranty นะฮะ ประกันเครื่องเกียร์ไปให้นะครับผม2ปีหรือว่า 20,000 โลนะฮะเฉพาะช่วงโปรโมชั่นนะครับช่วงเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะฮะ ใครจะซื้อสดใครจะจัดไฟแนนซ์มาได้เลยนะครับติดต่อหาผมได้เลย 0648436587 เอาเรามาดูคันนี้กันต่อนะครับคันนี้นะครับผมเป็นสีขาวนะฮะตัว The Onyx นะครับผมตัวท็อปสุดเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต ดูก่อนนะว่าเป็น ตัว 1.9 นะครับปี 2019 เลขไมล์ 160,000 โล 729,000 เป็นตัวท็อปสุดนะครับ DVD Navigator กล้องถอยนะครับจอกลางมีให้ครบนะฮะตัวนี้เป็นตัว DVD เฉยๆนะครับตัวนี้จะเป็น The Onyx นะครับตัวท็อปสุดนะฮะตัวนี้ตัวรองท็อปนะครับใครที่สนใจชื่นชอบอยู่นะฮะติดต่อมาได้เลยกระจังด้านหน้าโฉมหน้าจะมีการแตกต่างตรงกันชนพี่ๆสังเกตไหมนะครับตรงไฟตัดหมอกเนี่ยตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะฮะตัวรองท็อปจะไม่ใช่โครเมียมนะครับแตกต่างกันที่กันชนแต่ออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานถามว่าแตกต่างกันมากไหมไม่ได้แตกต่างกันมากเลยนะครับราคาดีนะครับใครที่อยากได้รถประหยัดน้ำมันนะครับผมเดินทางไกลได้ไม่จุกจิกงอแงคันนี้ตอบโจทย์นะครับยางเปลี่ยนไปให้ใหม่แล้วยางปีใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผมภายในสวยๆนะครับพี่ๆนะวันนี้พามารับชมนะครับภายในรถทุกคันนะครับภายในโทนดำนะฮะจอกลางทัชสกรีนนะครับแอร์เป็น manual นะฮะ ตัวนี้สวยมากขออภัยตัวนี้เป็น DVD นะฮะตัวเมื่อกี้เป็น Dionic นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวรองท็อปนะ นี่ ที่แตกต่างกันเลยคือลำโพงด้านบนจะไม่มีแต่ว่าถ้าเป็นตัว Navigator ถ้าเป็นตัว Dionic นะครับจะมีลำโพงด้านบนแล้วก็จอกลางขนาดใหญ่กว่านี้นะครับผมประมาณนี้เลยตัวนี้ 729,000 ออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานไม่ได้ต่างกันมากนะครับพี่ๆนะภายในเบาะหนังสีดำเหมือนกันเลยนะฮะ สวยมากเลขทะเบียนนี้เลยนะครับผม 4872 นะฮะกรุงเทพมหานครนะครับขออภัยด้วยปิดพลาดนะฮะ <laughs> นะฮะ ภายในกว้างมากพี่ๆนะครับผมเนี่ยโครงสร้างตัวรถสวยๆแบบนี้นะครับน็อตไม่มีขยับแน่นอนผมรับประกันให้ได้ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับเครื่องมืออุปกรณ์การใช้งานอยู่ครบแน่นอนนะครับนี่ซื้อไปนะครับไม่ต้องเป็นกังวลซ่อมไปหรือเปล่านะฮะไม่ซ่อมไปแน่นอนนะครับเรามีบริการนะครับผมดูแลให้นะฮะมีช่างนะครับคอยตรวจเช็คให้อะไหล่ที่มัน สูญเสียสึกหรอนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผมอยากได้อะไรเรามาคุยกันนะครับมีบริการไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับมาพร้อมกับบริการรถสไลด์นะครับส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับคันนี้นี่ลูกค้าผมจองไปแล้วเมื่อวานนะครับผมคันนี้คุ้มนะตัว 1.9 นะครับ The Onyx ตัวท็อปนะครับปี 2020 ขายกันในราคาเพียงแค่ 739,000 พี่ๆนะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มคันนี้นะฮะสวยมากนะครับนี่ตัวท็อป The Onyx นะฮะตัวท็อปหน้ากระจังหน้าจะแตกต่างกับตัว DVD ธรรมดานะครับ เขี้ยวเห็นไหมนะครับเขาจะเป็นสีออกดำๆนะครับนี่คือตัวท็อปนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์เลน daytime running light มีไปให้แบบครบนะฮะใครอยากดูรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะฮะหรือว่า rate ผ่อนเพิ่มเติมนะครับติดต่อหาผมได้เลยกุญแจใช้เป็น Smart Entry Keyless นะครับผมนี่ภายในสวยๆแบบนี้ จอกลางทัชสกรีนมี Navigator นะครับเอาไว้ รับงานนะครับส่งของส่งคนผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์คันนี้เบาะหนังทรง bucket seat นะครับผมแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า มีเรื่องของขึ้นลงทางลาดชันไว้ให้ด้วยนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะฮะใครชอบใครสนใจนะครับรีบติดต่อหาผมได้เลยนะฮะจอกลางทัชสกรีนนะครับผมแล้วก็ จอด้านบนนะฮะมีให้นะครับมีลำโพงให้ครบๆเลยตัวเบาะนะครับ สวยทุกเม็ดนะฮะแล้วยางเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับพี่ๆนะ ด้านท้ายเดี๋ยวผมให้ดูโอ้โหโล่งๆแบบนี้เลยนะฮะใครที่ชื่นชอบใครที่สนใจนะฮะรีบเลยนะมีไม่กี่คันแล้วติดจองไปเยอะมากนะครับผมเข้ามาเนี่ยไม่เคยพอเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับตัวนี้นะฮะเข้าใหม่เลยพี่ๆนะสีเทาดำนะครับสวยมากนะฮะตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว 1.9 นะเอ้ยตัว 3.0 ขออภัยนะครับตัว 3.0 นะครับผม ตัว DVD นะฮะนี่ตัว DVD นะครับ 805 นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวถ่ายคลิปให้ฟังนะฮะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่สปาขัดสีชงรถอยู่นะครับผมเดี๋ยวชงรถเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูแต่วันนี้นะฮะอุปกรณ์รถไม่พร้อมนะครับพวงมาลัยมีการถอดไปซ่อมอยู่นะฮะเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันนะครับโครงสร้างสวยแน่นอนพี่ๆแล้วยางรัดมาเป็น265นะครับทับ60 R18 นิ้วนะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะครับ สีนี้สวยนะครับสีเทาดำนะฮะ ภายในสวยๆเนี่ยพวงมาลัยเขามีการถอดไปซ่อมอยู่นะครับแต่ภายในสีดำสวยมากติดฟิล์มให้แล้วหมดแล้วรอบคันนะครับแล้วก็เบาะทรง bucket seat เหมือนกันนะฮะ จอกระจกตัดแสงแบบออโต้นะครับ ด้านบนสวยๆแบบนี้เป็นตัว 3.0 นะพี่ๆนะปลั๊กชาร์จมีให้เหมือนกันเลยนะครับคันนี้ 700,000 นะฮะ 739,000 นะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะฮะใครสนใจใครชื่นชอบเนี่ยรีบติดต่อหาผมเลยนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่า อยู่ไม่นานแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปแบบละเอียดให้ชมกันนะครับเดี๋ยวรอพวงมาลัยเสร็จอะไรเสร็จนะเดี๋ยวผมจัดการให้แน่นอนนะครับ Fortuner นะใครชอบนะครับ7ที่นั่งสายลุยนะฮะ ขับ4นะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมต้องบอกเลยว่ามี2คันนะตอนนี้นะฮะแต่ติดจองไปแล้ว1คันนะครับคันนี้ออกห้างป้ายแดง1.7 ล้านนะครับ1.6 ล้าน 6 ล้าน 7นะแต่ว่าพอมาเป็นมือ2อยู่ที่ทอโต้เหลือเพียงแค่1ล้านนะครับผม 99,000 บาทนะครับผมปี 2021 นะพี่ๆนะรถไม่ได้ใช้งานเยอะเลยนะครับสภาพตัวรถเนี่ยสวยมากนะฮะคันนี้เลขไมล์นะครับผม 160,000 โลนะครับ คันนู้นนี่มีเข้ามาใหม่ที่ผมบอกว่าว่างยังโสดนะฮะคันนี้เลขไมล์ 140,000 โลนะครับสภาพสวยเลยนะฮะเหมือนกันเลยสเปคเดียวกันนะครับเป็นตัวขับ4นะครับผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆนี่เดี๋ยวพี่ผมขับไปให้ดูนะครับไฟโปรเจคเตอร์เลนขนาดใหญ่นะฮะสวยมากๆนะครับเป็นตัว 2.4 สีขาวมุกนะหายากมากๆพี่ๆนะครับสภาพการใช้งานเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า 100% เลยนะฮะ ขับขี่คล่องตัวเครื่องดีนะครับระบบดีออปชั่นครบนะครับ กล้อง360องศามีไปให้แบบครบเลยพี่ๆนะฮะคันนี้ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมเดิมแน่นอนนะฮะใครที่สนใจ ใช้งานอยากจะได้นะครับตัวขับ4อยู่นะฮะติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ1,099,000 บาทนี่ดูสวยๆแบบนี้นะฮะไฟท้ายลาย guiding นี่ ตัว Sigma 4ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ใครอยากได้รูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับติดต่อหาผมได้เลย 064-843-6587 นะครับผมมาที่สวยๆแบบนี้ขอบคุณพี่มากนะฮะนี่พี่ตากล้องผมนั่นเองนะฮะสวยมากคันนี้ใครชอบใครสนใจรีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์โทรผมด้านล่างนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบคันไหนสนใจคันไหนนะครับ add รูปมาแล้วก็ส่งรูปไปที่ช่องไลน์ผมได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ